รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
ปอดปังปัง นี่เจอกันวันเสาร์ค่ะ
ถูกต้องครับ เจอกันทุกวันเสาร์แบบนี้ครับกับพวกเราครับผมกันนภัทรอินใจเอื้อและคุณเดียนามสกุลอะไรครับ
ลิลลี่แม็กกราดค่ะเดียก็ไม่ใช่ชื่อจริงแล้วค่ะ
อ๋อลิลลี่แมกการ์ด อ๋อไม่ได้ชื่อจริงครับ
ใช่ค่ะอาเจอกับเดียกับกันแบบนี้นะคะพร้อมกับเรื่องราวดีๆในแวดวงกีฬาค่ะโดยเฉพาะวันนี้นะคะเรื่องราวในช่วงรู้ไปหมดเนี่ยเคยสงสัยไหมกันเวลาเราเห็นนักกีฬาที่เขาได้เหรียญทองส่วนใหญ่แล้วเขาแบบถ่ายรูปนักวิ่งก็เป็นนะ
ครับ อ่า
จะต้องแบบถ่ายรูปทำท่ากัดเหรียญนะ
อากาศเหรียญนะผมก็ได้เหรียญทองมาก็จะโพสท่ากัดกับเหรียญโชว์
อ่าแบบเอ๊ะเอ๊ะน่ารัก อย่างเงี้ย
เออสงสัยเหมือนกันว่าทำไมต้องโพสท่ากัดเหรียญด้วย
แล้วสงสัยเหมือนกันว่าทำไมตัวเองต้องกัดจริงเจ็บฟันไปหมดเลยอะ
เออวันนี้มีคำตอบ
วันนี้มีคำตอบเหรอ
นะครับผมมีคำตอบแน่นอนว่าทำไมเขาถึงต้องกัดเหรียญกันและเหรียญทองที่ได้เนี่ยเป็นทองคำจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ทองให้รู้ว่าเป็นเหรียญทองแค่นั้น
เออ อ่าค่ะ
แล้วเรื่องดังปังๆวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของนักกีฬากับรอยสักของเขา นักกีฬาหลายคนระดับโลกเนี่ยชอบสัก
ค่ะ
เดวิดเบคแฮมอย่างนี้เลโอเนลเมสซี่นี่ก็สักเต็มเลย
อืม ใช่ไหม
เนม่ารู้จักสักคนไหมที่พูดมาเนี่ย
รู้จักรู้จักรู้จักหมดเลยเพราะว่า
ตาลอยๆวันนี้
เพราะหน้าตาดีหมดเลย ตาลอย
เรามาดูกันว่าที่มาของรอยสักต่างๆของเขาเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง
รวมไปถึงเรื่องของคุณอาวันนี้
ใช่ครับ คิว แอนด์ เอ นะครับสงสัยตอบให้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของน้องแต้วสุดาพรกันซึ่งล่าสุดนะครับเพิ่งคว้าเหรียญทองแดงกีฬาโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวมาจากกีฬามวยสากลสมัครเล่นหญิง
หุย วันนั้นนะ <laughs> ไม่มัน feel มันมาตอนวันนั้นที่เชียร์อยู่อะ
เชียร์ไหม ครับ
แล้วคือกำลังจะเตรียมตัวเข้ารายการสดอะค่ะ
ครับ
แล้วจบพอดีแบบอีกสามนาทีเข้ารายการอะ
ไม่มีกำลังใจในการจัดรายการเลยวันนั้น
มีไม่อ่านข่าวอื่นเลยพูดแต่เรื่องนี้อย่างเดียว
หงุดหงิดนะ
อ๋อแต่ว่าโอเค
ไม่เอกฉันท์น่ะ
เขาก็ทำดีที่สุดแล้วแหละ
อยากถามคุณอาว่าน้องแต้วนะครับผมหลังจากนี้อีกสามปีข้างหน้าเนี่ย เขาจะยังสามารถชกมวยสากลสมัครเล่นหญิงในกีฬาโอลิมปิกได้อีกไหมเพราะว่า น้องแต้วเนี่ยตอนนี้ก็ใกล้สามสิบแล้ว
ค่ะ
อยากอยากรู้ว่าเขาจะฟิตพร้อมที่จะสู้กับโอลิมปิกครั้งต่อไปหรือเปล่า
อืมอ่ะอยากรู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอคำตอบจากคุณอานะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนช่วงหน้ามาเจอกันแน่ๆนะคะว่าทำไมนักกีฬาถึงต้องกัดเหรียญทองสักครู่ค่ะ
อืม ใช่ครับ ครับ
สนับสนุนโดย All New Civic Drive the Unrivaled.
ครับต้อนรับกลับเข้าสู่สปอร์ตปังปังครับและนี่คือช่วงรู้ไปหมดครับผมกับเรื่องทำไมนักกีฬาถึงชอบกัดเหรียญ กัดเหรียญทองด้วยนะขึ้นโพเดียมนะจะมีท่าประจำคือท่ากัดเหรียญทำไมเขาถึงชอบโพสท่านี้กัน
อืม ใช่ ใช่ ต้องบอกก่อนอย่างนี้นะคะ ว่ามหกรรมกีฬาใหญ่โอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิกเนี่ยจบลงไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็นับจากวันนี้ไปอีกหนึ่งปีเนี่ยนะคะ ก็จะมีมหกรรมกีฬาใหญ่สำหรับชาวเอเชีย
ใช่
นั่นก็คือเอเชียนเกม
เอเชียนเกมหัวใจต้องเป็นถึงฉัน
เออ หัวใจต้องเป็นอะไรนะเป็น
ใจต้องแกร่ง กายต้องแกร่ง
เออ
แรงให้สุดใจสุดพลัง
อ่ะ
นี่ผมชอบมากเป็นเพลงที่จำได้ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้
เออใช่ไหมเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น สิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบสองหรือว่าปีหน้าก็จะจัดขึ้น
ครับ หนึ่งปีนับจากนี้เลย
ใช่ ที่หางโจวประเทศจีน
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยก็จะค่อยๆบางเบาลงนะ
ใช
ทำให้พวกเราเนี่ยไม่ต้องมาใส่หน้ากากกันไม่ต้องมาใส่แมสกันนะครับแล้วก็สามารถทำให้คนดูเนี่ยสามารถเข้าไปชมกีฬาเอเชียนเกมได้
่ ค่ะ
เต็มสนามไม่เหมือนกับที่กรุงโตเกียวโอลิมปิกที่ผ่านมาโอ้โหจัดสนามอย่างดิบอย่างดีลงทุนเยอะมากแต่ว่าคนดูไม่สามารถเข้าได้
อืม เหงาเหงาเลยอ่ะ
ทำให้นักกีฬานี่ไม่มีกำลังใจเนาะ
ใช
ปกติเนี่ยเสียงเชียร์นี่ต้องกระหึ่มสนามแล้ว
่ ถูก
รวมไปถึงนักกีฬาด้วยนักกีฬาที่ได้รับเหรียญทองหรือว่าเหรียญเงินเหรียญทองแดงเนี่ยก็จะไม่ต้อง
ใช่
ถ่ายรูปพร้อมกับใส่หน้ากาก
ค่ะ
ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง <laughs> นะครับคือล่าสุดนี้ได้รับอนุญาตแค่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะเพื่อให้ถอดหน้ากากหลังจากที่ร้องเพลงชาติตอนรับเหรียญทองเสร็จก็จะมีช่วงเวลาให้เราถอดหน้ากากแล้วก็ถ่ายรูปโพสกับเหรียญแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม ถ่ายรูป จังหวะกัดเหรียญคือจังหวะนี้
จังหวะนี้ครับ
อ่า ที่ได้ถอดหน้ากากถ่ายรูปเพียงแค่หนึ่งนาทีเนี่ยนะคะแต่ทีนี้คำถามค่ะ
อืม
ย้อนกลับไปก็คือทำไมนักกีฬา
ครับ
ถึงจะต้องกัดเหรียญทอง คำตอบนะคะ ย้อนกลับไปหนึ่งร้อยปีเลยนะคุณผู้ชม
โอ้ my god
เออ คือกว่าหนึ่งร้อยปีเนี่ยมีการพิสูจน์ทองคำอ่ะจะเป็นทองคำแท้หรือว่าไม่แท้ มันคือการใช้ฟันกัดเนี่ยแหละ
อ่าอันนี้คือเรื่องที่มันเป็นที่มาของการทับโค้ชท่ากันเหรียญ
จริงๆ ใช่ อันนี้
พิสูจน์ว่าเหรียญทองจริงหรือเปล่า
ใช่จริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเป็นทองคำแท้จริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้แข็งมาก ถ้ากัดเนี่ยมันจะมีรอยบุ๋มบ้างของฟัน
อ่า
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทองปลอม เป็นแบบทองผสมเหล็ก ทองแดงหรือว่าทองชุบเนี่ย
ครับ
มันจะแข็งแบบกัดไปแล้วแบบ
กัดไม่เข้า
เข็ดฟันน่ะคุณเสียวฟัน
อ่านี่คือผู้ที่อยู่วงการพระจะรู้ ผมเองอยู่พักหนึ่ง
ฟ้ากัดเหรอ
ไม่เวลาที่เราแบบบีบห่วงอ่ะห่วงที่จะคล้องพระลงไปในสร้อยอ่ะคือถ้าเป็นนิ่มๆอ่ะอันนี้คือทองจริงทองแท้แต่ถ้าแข็งๆปุ๊บเนี่ยผสมเหล็กแล้ว
ทองแท้อ๋อ
ก็จะไม่ใช่ทองแท้
อ๋อ เอ้ย
นี่เป็นไงความรู้รอบตัว
ทุกวงการเหมือนกันนะเราเนี่ย
หลายคนก็ถามอีกว่าแล้วทองเหรียญทองเนี่ยที่นักกีฬาได้เหรียญทองเนี่ยเป็นทองคำแท้หรือทองคำ ไม่แท้
อืม
มีคำตอบไหมครับ
ได้ค่ะ คือนักกีฬาที่ได้เหรียญทองเนี่ยเขาก็กัดจริงๆแล้วเขาตั้งใจว่ากัดแบบล้อเล่นนั่นแหละ
อ่าเป็นการ
ก็ไม่ได้จริงจังคุณเข้าใจไหมว่านักกีฬาพอได้มาปะหืมมันมันไม่มีเวลาที่เออมันไม่มีเวลาที่จะมาทำอย่างนี้มันก็เป็นท่ากัดแบบกัดเล่นๆนะคะแล้วก็ประกอบกับช่างภาพนี่แหละ
แพ้ป่าวะ ครับ
เขาชอบของไง
อืม
กัดเหรียญหน่อยไม่รู้จะโพสอะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนกับประเพณีสืบทอดกันมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าคนที่ได้เหรียญต้องกัดเหรียญให้ดูหน่อย
ย้อนกลับไปนะคะในโอลิมปิกสมัยโบราณเนี่ยที่ประเทศกรีซนะคะเมื่อหลายพันปีก่อนเนี่ยนะรางวัลที่นักกีฬาเขาได้จากการแข่งขันเนี่ยไม่ใช่เหรียญรางวัลนะคะ
ครับ
แต่ว่าเป็นใบมะกอกค่ะจากเมืองโอลิมเปีย
อ่า
ใบเล็กๆเรียวๆเขียวๆแล้วก็เอามาสานเป็นวงกลมหรือว่าเป็นทรงเกือกม้า
เคยเห็นอยู่เป็นสัญลักษณ์ของเขา
เออสวมใส่ให้กับคนที่ได้ที่หนึ่งนะ
ว้าวซึ่งชาวกรีกนะครับ บอกว่ามะกอกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพและความหวัง
อืม
นี่เขามีที่มาที่ไปนะ
ค่ะ
จนกระทั่งการแข่งขันโอลิมปิกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ครับที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซนะครับ จึงมีการมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาที่ชนะเป็นครั้งแรก โดยการมอบเหรียญรางวัลพร้อมกับมงกุฎใบมะกอกและก็ใบประกาศนียบัตรครับ
เต็มยศ
ใช่
แต่ทีนี้ความน่าสนใจก็คือนักกีฬาที่ได้ที่หนึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาจะได้เหรียญเงินนะ
อ่า
แล้วนักกีฬาที่ได้ที่สองเนี่ยนะคะก็จะได้เหรียญทองแดงค่ะแล้วนักกีฬาที่ได้ที่สามไม่ได้เหรียญรางวัลค่ะแล้วทีนี้ในการแข่งขันโอลิมปิกปี
อ้าว
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ นะคะที่เมืองเซนต์ลูอิสค่ะที่รัฐมิสซูรีเนี่ยนะคะที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
ก็เลยมีการริเริ่มให้เหรียญทองเงินแล้วก็เหรียญทองแดงให้กับที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สามทีนี้หลังจากนั้นมาหนึ่งพันเก้าร้อยสี่เนี่ยก็ปฏิบัติเป็นธรรมเนียมกันมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย
ยาวเลยและในการแข่งขันโอลิมปิกนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด และก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นะครับเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยทำด้วยทองคำแท้แต่ว่าเหรียญเนี่ยมีขนาดเล็กครับเท่ากับประมาณเหรียญสิบบาทของไทย
โอ้ยเล็กเนาะ
เล็กเพราะมันเป็นทองคำแท้ไงก็ใช้เงินเยอะในการทำ
เออ ค่ะ
แต่นะตั้งแต่โอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะครับเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยก็ไม่ได้ทำจากทองคำอีกต่อไป
อืมอาจจะเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าเรื่องของการอัดฉีดหรือให้รางวัลในแบบแบบรูปแบบอื่นแทน
ใช่ อันนี้ก็จะดูแล้วว่าเป็นเหรียญทองที่เป็นสัญลักษณ์เฉยๆนะครับไม่ใช่ท่องคำแท้ๆ
ใช ใช่ค่ะนี่แหละเป็นความรู้นะคะจริงๆเนี่ยที่มามาจากว่าเอ๊ะทำไมเราถึงสังเกตว่านักกีฬาที่ได้เหรียญทองเหรียญอะไรชอบกัดเหรียญกันจังเลยนี่เป็นที่มาคือถึงแม้ว่าปัจจุบันนะก็รู้กันหมดแล้วแหละว่าไม่ใช่ทองแท้แต่มันเป็นเป็นท่าทางของนักกีฬาติดตากันมาว่าต้องทำแบบนี้
อืม ครับ ไม่แต่ผมยังคิดอยู่ในใจนะว่าเฮ้ยมันเป็นทองคำแท้หรือเปล่า
เขาถึงต้องกัดใช่ป่ะ
สมมติ ใช่สมมติมันคือมันสวยมากนึกออกป่ะอย่างล่าสุดที่น้องเทนนิสได้อะตอนที่เขาโพสต์ใกล้ๆนี่โอ้ทองมันสวยมาก
เนาะ
แล้วถ้าเราวันหนึ่งเราเอาเหรียญไปประมูลเอ้ยไปไปจำนำอย่างเงี้ย <laughs> เราจะได้ตังค์เยอะป่ะวะสุดท้ายก็ได้รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ทองคำแท้
ไม่ใช่
นะครับผม
อืมค่ะอ่ะจบไปแล้วเรื่องแบบนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาสนุกกันต่อนะในรายการของเรากับเรื่องของนักกีฬากับรอยสักสักครู่ค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย
ที วี Direct ชีวิตดีดีมีได้ทุกวัน
ครับต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆครับอันนี้คือช่วงเรื่องดังปังๆครับกับเรื่องนักกีฬาและรอยสัก
นี่โอ้โหต้องบอกว่าวันที่ สิบหก กันยายนของทุกปีเนี่ยแหละค่ะถือว่าเป็นวัน National Tattoo Story Day นะคะก็คือ
มีอีกแล้วเหรอ
นี่คุณ
มีวันรอยสักอีกแล้ว
มีมีหลายวันมากบนโลกใบนี้ที่เรายังไม่รู้นะคะหรือว่าเป็นวันเรื่องราวของการมีรอยสักแห่งชาตินั่นเองนะคะ
โอ้โห ครับ
มีขึ้นมาทำไมมีขึ้นมาเพื่อให้คนที่หลงไหลในการสักเนี่ยมีโอกาสเล่าถึงที่มา
ครับผม
บนรอยสักต่างๆบนร่างกายว่าเอ๊ะลายนี้มีที่มายังไง
ครับ
แรงบันดาลใจมาจากไหนถึงเลือกที่จะสักลายนั้น
ใช่นี่เลยครับผมเดวิดเบคแฮมครับถือว่าเป็นผู้นำแฟชั่นในการสักของในหมู่นักฟุตบอลเลย
ค่ะ
นะครับโดยรอยสักของเบคแฮมเนี่ยก็จะมีรอยสักชื่อลูกชายคนโตของเขาบรุกลินนะครับจากนั้นเนี่ยทุกปีก็จะมีการเพิ่มรอยสักขึ้นเรื่อยๆจนเต็มตัวไปหมดตอนนี้
อืม ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่ที่เป็นอนุสรณ์แห่งความรักของลูกเนี่ยในชื่อของลูกหรือว่าภรรยาต่างๆเนี่ยก็จะเป็นรอยสักที่เบคแฮมเนี่ยบอกว่ารู้สึกมีความสุขที่สุดที่ได้เขียนรอยสักเหล่านี้
น่ารักจังเลยอ่ะรอยสักพร้อมทั้งแขนเนี่ยนะคะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
บนตัวของเขา
sleeve ค่ะหรือว่าแขนเสื้อเนี่ยมันเป็นแฟชั่นที่ได้รับความนิยมในคนหมู่นักฟุตบอล
ครับ ก็คือจะสักตั้งแต่ต้นแขนลงมาที่นี่เลย
เหมือนปลอกแขนอ่ะในเออภาษาไทยอ่ะก็คือเราเห็นกันเนี่ยนะคะเขาให้เหตุผลว่ามันดูเท่
ใช่ ครับ
มันดูดุดันพร้อมสู้อ่ะเจอคู่ต่อสู้แบบถึงไหนถึงกันอย่างเงี้ย
เออในหนังสือ Soccer Style นะครับ The Magic and Madness เขียนโดยไซมอนดูนานครับเขาได้อธิบายเหตุผลต่างๆนะครับที่เขาเชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจให้นักฟุตบอลเนี่ยหันมาสักกันมากมาย
ใช่ค่ะคือไซมอนดูนาเนี่ยเขาวิเคราะห์นะคะว่าการนอนนิ่งๆหลายชั่วโมงเวลาสักต้องนอนนิ่งๆใช่ไหมเพื่อให้ช่างสักเนี่ยเขาลงลวดลายศิลปะนะคะบนผิวผิวหนังของเราเนี่ยอาจจะฟังดูเป็นเรื่องแบบเสียเวลาหรือเปล่า
ใช่ อืม
สำหรับใครหลายๆคนแต่สำหรับนักฟุตบอลจริงๆเขายุ่งแหละเขาซ้อมเกือบทุกวันแต่หลังจากช่วงบ่ายที่ซ้อมเสร็จแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเขาเนี่ยก็เลยใช้เวลาไปอยู่ในร้านให้ช่างสักแล้วเขารู้สึกว่ามันมีค่ามากกว่าเขานอนเล่นเกมอยู่ที่บ้าน
ครับ อืมก็จะมีเวลาพักช่วงบ่ายเนี่ยเยอะเหมือนกันพอสมควรนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เหตุผลอีกอย่างคือเรื่องเงิน คือบางทีไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปใช้กับอะไรแล้ว
บอกผมสิเรื่องเงินเนี่ย
ทำไมไม่บอกพวกเราเนาะ
ใช่ไปสักอะไรให้เสียเวลาให้
มีเรื่องให้ใช้เยอะมาก
ให้เจ็บตัวกระเป๋งกระเป๋าแบรนด์หนึ่งแบรนด์เนม
เออ เนาะ
ผู้ชายก็มีอะไรพวกนาฬิกานาฬิกา
ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเป็นคนมีคุณค่า มีค่าเยอะมาก
เนาะช่วงนี้หนักเลยโควิดอยู่กับบ้านมีแต่ค่านึงค่าน้ำค่าไฟเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะฮะซึ่งเขาบอกว่า
มาทางนี้ได้ไง
รายได้จากการสักเนี่ยไม่ธรรมดานะคุณนะครับค่าจ้างในการสักส่วนใหญ่นะครับผมเป็นรายชั่วโมงครับ อย่างเช่นที่อเมริกานะครับผมค่าสักเนี่ยคิดเป็นชั่วโมงอยู่ประมาณที่หนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์ก็คือประมาณ ห้าพัน บาท ซึ่งถ้าสักทั้งแขนเฉพาะแขนนะข้างเดียวนะ ใช้เวลาประมาณสี่สิบชั่วโมง
โห
คูณไปก็ประมาณ สองแสน บาทต่อแขนหนึ่งข้าง
โห
นี่ นะครับยังไม่รวมทิปที่ต้องให้ตามมารยาทอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สี่ สี่หมื่น บาท
โห
ก็รวมแล้วประมาณ สองแสนสี่ สองแสนห้า นะครับ
แพงแพงเหมือนกันแต่ถ้าในอนาคตเนี่ยนะคะ สมมติสักไปแล้ว
ครับ
เราอยากจะลบรอยสัก เราก็ต้องใช้วิธีการเลเซอร์ แล้วการเลเซอร์เนี่ยค่าใช้จ่ายพอๆกับตอนสักเลยนะ
อุ้ยแล้วเขาบอกเจ็บกว่าตอนสักอีกอะ
เจ็บมากค่ะ เมแกนฟ็อกนี่ไงดาราสาวสุดเซ็กซี่อายุ สามสิบห้า ปีเนี่ยนะคะ เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับรอยสักของเธอ
ครับ
จริงๆ เธอก็มีรอยสักเยอะมากๆ คุณผู้ชมว่า
อืม
เธอให้สัมภาษณ์ว่าการที่จะสักเนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยเมแกนบอกว่าไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าในร่างกายของตัวเองเนี่ยมีรอยสัก
เออ
แปด หรือว่า เก้า แห่ง แต่ว่าที่คนส่วนใหญ่เห็นชัดสุดก็คือรอยสักขนาดใหญ่นะคะ รูปใบหน้ามาริลีนมอนโร
ครับ
ที่ด้านในท้องแขนข้างขวาช่วงล่างที่เธอเนี่ยสักตอนอายุตั้งแต่ สิบแปด อะ
และเมื่อ สิบ ปีก่อนนะครับเมแกนฟ็อกเนี่ยตัดสินใจทำเลเซอร์ลบรอยสักโดยเริ่มที่รูปมาริลีนมอนโรเลยเป็นจุดแรกเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้เขาถ่ายภาพยนตร์เนี่ยช่างแต่งหน้าใช้เวลาในการที่จะลบรอยสักให้มันหมดไปด้วยคอนซีลเลอร์ต่างๆมันทำให้ต้องเสียเวลาไงก็เลยตัดสินใจลบดีกว่า
นี่ไงลบโดยการที่ใช้เลเซอร์เนี่ยแหละค่ะเธอก็เลยบอกว่ามันเจ็บปวดทรมานมากกว่าตอนสักแบบหลายเท่ายาชาก็ยังเอาไม่อยู่
ครับ ใช่
เธอเปรียบแบบนี้ว่าตอนที่เลเซอร์ลบรอยสักเนี่ยนะคะ ผิวของเธอแตกเปรี้ยเปรี้ยเหมือนเมล็ดข้าวโพดที่กำลังแบบโดนคั่วเปรี้ยป๊อปคอร์นกลายเป็นป๊อปคอร์น
โอ้โห คุณผู้ชมที่กำลังคิดจะสักคืออย่างพี่เดียเนี่ยคิดดีๆนะสมมติจะไปสักชื่อแฟนอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ ไม่เคยเลยไม่เคยคิดเลย
แล้วยิ่งแบบเลิกกับแฟนบ่อยอย่างเงี้ยคุณแบบคุณต้องเสียเวลาลบแล้วลบอีกอ่ะคุณเข้าใจป่ะ
ไม่เคยคิดเลยค่ะ
เอาเหรอโอเค
ไม่เคยคิดที่จะสักเลยนะคะ แต่อ่ะเมแกนเขาบอกอย่างนี้นะ
นะครับ
เผื่อว่าใครหลายคนนะดูมีความคิดที่อยากจะไปสัก เมแกนบอกว่าอย่าสักนะ
อืม ครับ
เดี๋ยวจะเสียใจภายหลัง แต่ว่าตอนนั้นผู้ใหญ่เตือนเขาหลายคนตั้งแต่อายุสิบแปดแล้วแหละ แต่เขาเนี่ยไม่เชื่อเลย แล้วก็บอกว่าเออตอนนั้นฉันดื้อมากนะคะ
อ่า
กว่าจะรอยสักรูปมาริลีนมอนโรจะหายเกลี้ยงเนี่ยทำเลเซอร์สามครั้งเลยนะ
มาอีกคนอีกแบบคนนี้นี่คือไอดอลของผมเลยตลอดกาลคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งบนตัวของเขานะครับผมไม่มีรอยสักเลยเหตุผลที่เขาไม่สักเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบบริจาคเลือดเป็นประจำปีละสองครั้งนะฮะแต่ว่าการสักครั้งหนึ่งเนี่ยจะทำให้เขาต้องงดการบริจาคเลือดไปอย่างน้อยหนึ่งปีเพื่อป้องกันเชื้อโรคที่ติดมากับกระแสโลหิตจากการที่เครื่องสักมันเข้าไปอยู่ในผิวหนังเรา
ใครคะ ไอดอล
นี่คือบุคคลที่เป็นตัวอย่างมากๆนะครับผม
น่ารัก จริงมีระเบียบวินัยดูแลตัวเองดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจะไปสัก อันนี้ไม่ได้ห้ามนะ เผื่อแบบว่าอยากสักมากๆจริงๆ
ใช่ครับ
แต่ให้ลองแบบคิดให้ดีว่าสักแล้วอนาคตอาจจะต้องลบไหม หรือว่าฉันพอใจที่จะมีไปตลอดชีวิต อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วเนาะ
มีผลกับตัวเราและคนรอบข้างแค่ไหนเรื่องของการสมัครงานต่างๆก็มีนะเดี๋ยวนี้นะเขามีกฎว่าอาชีพไหนไม่สามารถสักได้
ค่ะ ใช่ ใช่
ก็ดูแล้วกันว่าเราควรจะสักหรือไม่สักนะครับ
ค่ะ และตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะกับช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุค่ะ สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณอาครับวันนี้จะมาพูดถึงน้องแต้วสุดาพรศรีสอนดีครับ
ครับ
คนนี้นี่คือพูดถึงกีฬาเอเชียนเกมก่อนดีกว่านะครับ เคยได้รางวัลเหรียญเงินนะครับกีฬาเอเชียนเกมในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา
ที่จาการ์ตา
ใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มาพูดถึงล่าสุดเลยโอลิมปิกเพิ่งคว้าเหรียญทองแดง
อื้อหือเชียร์กันทั้งประเทศแบบ
ใช่คุณอา
ใจเต้นเลยอะค่ะ
ในสายตาคุณอาว่ามันสมควรไหมครับ
สมควร
แมตช์นั้นเอกฉันท์ไหมหรือยังไง
ดูแล้วถ้าพูดแบบไม่เข้าใครออกใครนะออกได้สามหน้าเลย
อืม
แพ้ชนะเสมอได้หมด แต่มวยสากลเนี่ยสมัครเล่นเนี่ยไม่มีเสมอไง
ไม่มีเสมอ
อืม
มันอยู่ที่กรรมการด้วยเขาจะให้ยังไง
ครับ ใช่
มวยออกอะไรก็ได้ ออกอะไรก็ได้ ให้เราชนะเราก็ก็ดูไม่น่าเกลียด
อืม
อืม
ได้ด้วยซ้ำไป เพราะว่าหลังจากจบยกสามแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าเคลลี่แฮริงตันไม่ได้ดีใจมากนะแต้วซะอีกที่แสดงความดีใจมากกว่า
ครับ
ใช่เพราะน้องอาจจะมั่นใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะคุณอา
ผมดูผมก็ยังคิดว่ามีโอกาส ถ้าไม่มีการเมืองอะไรอยู่ข้างหลังนะ
อ่า
เราก็คิดเยอะไปอ่ะอาจจะคิดเยอะไปก็ได้ เพราะว่ามันมีการเมืองอยู่หลังกีฬาอยู่เรื่อยๆอ่ะ
ครับสำหรับผมนะผมผมก็ชอบการตัดสินแบบสมัยก่อนนะ
ค่ะ
ที่ต่อยแล้วคะแนนขึ้นเป็นหมัดๆเลยอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
ห้ากรรมการห้าท่าน กดต้องให้กดพร้อมกันสามท่าน
ครับ
คะแนนถึงจะขึ้น
ครับ
ก็ดีเพราะฉะนั้นมัน
แต่ตอนนี้คือจะบอกตอนช่วงพักยก
คือใช้สายตาใช้ทัศนะแล้วก็ใช้ความจำว่าเอ้ยมันควรจะเป็นยังไงยังไงยังไง
อืม
มันใช้ใช้ใจใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกมากกว่า
มากกว่า มากกว่าการกดที่เห็นขณะนั้นเลยอะไรเงี้ยเนาะฮะ
ครับ
ก็นั่นคือเหรียญทองแดงที่ผ่านมาล่าสุดของโอลิมปิกของน้องแต้วนะครับผมแต่ว่าถ้าพูดถึงอีกสามปีข้างหน้าแล้วครับคุณอาครับ
ใช่
ที่ปารีส
ค่ะ
ใช่ครับคุณอาคิดว่าน้องแต้วจะสามารถกลับมาสู้ได้อีกครั้งไหมครับ
ตอนนี้สามสิบอีกสามปีสามสิบสาม
ครับ
ไหวไหมคุณอา
ดูความเป็นผู้หญิงมาดแมน
ค่ะ
ดูความรักในการชกแล้วน่าจะไหว และถ้าหากว่าดูคู่ต่อสู้ของแต้วเนี่ยในรอบ
อืม
semi-final ได้เหรียญทองแดงดูบนแท่นจะเห็นเลยว่ามีคนหนึ่งได้เหรียญทองแดงพร้อมกับแต้วคราวนี้อายุสี่สิบปี
อืม
ครับ
เป็นนักมวยฟินแลนด์
โห
เข้าถึงรอบ semi-final
ค่ะ
อืม
แล้วแชมป์แฮริงตันอายุสามสิบเอ็ดปีก็จะแก่กว่าแต้วนิดหน่อยเมื่อแต้วไปชกที่ปารีสดังนั้นต้องถามหัวใจแต้วก่อน
ค่ะ
ว่าแต้วยังมีความสุขในการชกมวยหรือเปล่าถ้ามีความสุขยังชกได้เรื่อยซ้อมด้วยความรักซ้อมด้วยความสุขเขาก็ไปได้ถึงโอลิมปิกที่ปารีสอย่างแน่นอน
อืม ครับ
อืมเพราะฉะนั้นถือว่าอายุสามสามก็ยังไม่ได้แบบแก่เกินไป
เพราะว่าตอนนี้คือ อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วตอนนี้
แล้วระหว่างทางเนี่ยปลายปีนี้ก็มีซีเกมที่เวียดนาม
ครับ
ปีหน้ามีที่หางโจวที่เมืองจีนเอเชียนเกม
เอเชียนเกม
ค่ะ
ปีถัดไป ชิงแชมป์โลกมีกิจกรรมให้ทำอยู่ตลอดเวลา
เหมือนได้ซ้อมตลอดไม่หยุดเลย
อ่าได้ซ้อมได้เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อืม
ก็ขอให้น้องแต้วฟิตตลอดปีแล้วกันนะครับผมแล้วก็เก็บเหรียญในระหว่างการแข่งขันที่จะรอโอลิมปิกมาทั้งเอเชียนเกมทั้งซีเกมใช่ไหมคุณอา
ใช่
ครับ
ครับก็ขอให้ฟิตไปเรื่อย
เออ ใช่เพราะว่า
แล้วมวยมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยชกแค่สามยกไม่ใช่สิบ
ค่ะ
ครับ
สองยกความบอบช้ำมันไม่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 เหมือนกับมวย
ค่ะ
อืม
อาชีพ
ค่ะ
ดังนั้น ถ้ารักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีที่สำคัญที่สุดก็คือความสุขและความรักในการชกในการซ้อมมีหรือเปล่าถ้าตราบใดยังมีความสุขความรักในการซ้อมอยู่เนี่ยไปได้แน่นอนอายุสามสิบสามไม่เป็นปัญหา
ใช่แล้วก็เชื่อว่าอย่างที่คุณอาบอกเนาะระหว่างทางมันมีหลายแมตช์ที่จะต้องแข่งขัน
ใช่มันมันมันเป็นความท้าทายอยู่ตลอดเวลา
ใช
ครับผม่
แล้วกำลังใจน้องก็ดีด้วยนะคะ
ใช่เพราะ
ครับ
อืม
ว่าชกคราวนี้พอชกเสร็จแล้วได้เหรียญรางวัลมาเนี่ยมันเห็นหน้าเห็นหลังสำหรับฐานะความเป็นอยู่
ค่ะ
อนาคตที่มั่นคง
ค่ะ
ครับ ก็มีกำลังใจมากขึ้นด้วยแหละ
เนาะ ใช่
แล้วขอให้น้องแต้วมีกำลังใจในการฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมจะได้นำเหรียญทองกลับมาฝากคนไทยเรา
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
นะครับ
วันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณอาพิษณุมากๆนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับคุณอาครับ
ดีครับ
ะ
ครับแล้ววันนี้ครับเวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่กับพวกเราครับทุกวันเสาร์แปดโมงตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดแห่งนี้กับรายการสปอร์ตปังปัง
ปอดปังปัง
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ